ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ สมใจอยากแล้วพี่น้องมื้อนี้เป็นวันหยุดของ หมู่ข่อยเป็นวันอาทิตย์เด้อหยุดพร้อมกัน แต่ว่า บอสบอกว่าจะมาพาไปซื้อของที่ห้างลูลูว่าของไทยเยอะเดี๋ยวเข้าไปกันพี่น้องว่ามีอีหยังนี่
ไหนห้างลูลู
นี่ห้างลูลูออกไปเบิ่งเจ้าล่ะเธอ ออกไปดูสต็อปไปก่อนบางทีก็
นี่ลูลูไฮเปอร์มาร์เก็ต
ตอบยัง ไปกันพี่น้อง ไปกันแล้วเด้อ ไปแล้วพี่น้องจ๋า ต้องใช้รถเข็นก่อน คนเข็นรถพี่น้อง <laughs> มีแตงกวาดองด้วยนะ นี่มีแตงกวาดองกับอีหยังในบุรีพี่น้อง ของใส่ของซอยก็มีคือบ้านเฮาเด้พี่น้อง แชมพูก็มีเนี่ยอันซันซิลก็มี ลอรีออลก็มีพี่น้อง มีหลายสิ่งหลายอย่าง ยาย้อมผมก็มีเด้อนี่ หาซื้อคันไปล่าง ก้นกันพี่น้องนี่40 บาทเถอะนะเธอ
ใส่ไง
หม้อแหกแตกโปะก็มีเด้อพี่น้องนี่ มีปลาซิวแห้งด้วยนะท่านผู้ชมมีปลาซิวแห้งอันนี้จากปลาไอ้ยังหมู ปลาซิวแห้งโอ้ยมีเยอะเลยปลาซิวแห้งอ่ะ อันนี้ปลาสด
เนี่ยนะเขาคือปลาเขาต้องมากิน
ปลาสด วันนี้เขาซื้อปลานี้นะให้เรากินเนาะ ปลาก็มีหลายอย่างนะนี่ กุ้งตัวใหญ่มากเลยเนี่ย5 บาท2 บาทก็มี ปลาทูปลาอะไรบ้างก็ไม่รู้นี่ หลายปลาหลายสิ่งหลายแนวหอยก็มีเลยพี่น้อง ไก่ตัวเท่าไหร่ตัวละบาท เท่ากับตัวละ100บ้านเรานะนี่ ตัวหนึ่งนี่7 ขีด ได้ปู ได้ปลาทูไปพี่น้องไปให้หนึ่งกิน ทำปลาทูนึ่ง กุ้งแพ็คนี้ 4.4 400 กว่า ได้น้ำปลาไทยขวดหนึ่งขวดเท่าไหร่เนี่ย80 บาท ได้มาม่าต้มยำของอะไรก็ไม่รู้นะบ้านนี้แหละ ของไทยไม่เห็นมีเลยวัน
มีเส้นหมี่นี่ไงปลาไทย
มีแต่เส้นหมี่ล่ะ
นี่เส้น
มีข้าวเหนียวเจอข้าวเหนียวแล้วพี่น้องข้าวเหนียวนี่5 กิโล300 กว่า หมูว่านะ5 กิโลใช่ไหม300 กว่า <laughs> โอ้อะไรวะนะ
ถ้ากินไม่ดีมึงอย่ามาบ่นนะ
20 กิโล
นี่มันไม่เอาอันนี้เนี่ย
จักได้ยังแนวว่าพี่น้องไปหาอีกก่อนเด้อ ผักพี่น้องมะเขือหลายหลาย มะเขือเยอะมีมะระขี้นกด้วยนะมะระขี้นกยาว มีกระเจี๊ยบ มีมะขามป้อม มีถั่วฝักสั้นนะไม่ใช่ถั่วฝักยาว หมากอะไรก็ไม่รู้หมากงูเงี้ยวครับพี่น้อง มะรุมก็มีมะละกอมีแค่นี้เองอ่ะ มะละกอดิบมีแค่นี้เอง มีถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ซิมี่บักบุกบักโตนนะพี่น้องบักโตน บักคุงก็พี่น้อง บักคุงน้อยเหี่ยวแล้วล่ะไปจุ่มน้ำเอา สองหน่วย <laughs> มีมะนาว เลือกมะนาวหน่อย ไปหมูอ้วนเลือกมะนาว โลละ70 กว่าบาทเองเธอเนี่ยราคา
เองเหรอจ๊ะ
ที่บ้านเราแพงกว่านี้ไม่ใช่โลนึง ไม่รู้เหมือนกันราคาบ้านเราเท่าไหร่ เลือกปักแตงไปตำพี่น้อง เพราะว่าเวลาเหนื่อยๆตำแตงก็ หายเหนื่อยได้นะเพราะว่าเราใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าแล้วมันจะมีอันกำลังวังชาขึ้นมาทันทีเลยเพราะเราได้กลิ่นปลาร้าแม่นว่าพี่น้อง เอาหาหน่วยพ่อปักแตง ปักพริกว่าอื่นบ่อยากได้พี่น้องเด้อ มีทั้งสีเขียวและสีแดงแต่เราจะเลือกเอาสีแดง สีแดงด้วยสีเขียวด้วย สุกินีก็มี พริกแดงก็แล้วกันนะนี่ เบิ้งผักพี่น้อง ผักก็จะมีประมาณนี้ ผักชีลาวมีต้นหอม มีผักหอมปอมอยู่เด้พี่น้อง มีสาระแหน่อยู่เด้อพี่น้อง ได้สาระแหน่นะครับพี่น้อง
เนาะระวังใช้สารแม่
<laughs> สาระแหน่ค่ะ แพงละ30
รับตั้งหัว
มีชุดต้มยำด้วยพี่น้อง ชุดละ170พุ่นนะ ได้มะเขือเทศพี่น้องมะเขือเทศหน่อยบ่มีแต่มะเขือเทศใหญ่ อยากได้มะระนะแต่ว่าแพงเด็ก หิวข้าวพี่น้องเมื่อเช้าไฟดับ ไม่รู้ว่าตอนนี้มาหรือยังเพราะตอนนี้เราเดิน
เอาแบบนี้เลย
มาเดินห้าง
แดงๆแซ่บ
ไม่รู้อยากกินอะไรดีมีหอดกล้วยทอดพี่น้อง หัวปีทอดก็มีนะหมูอ้วนบอกหัวปีเหรอมั่วละ
ของเลย
มีกระป๋องปุ้มปุ้ยด้วยพี่น้อง <laughs> ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย พี่น้อง สรุปว่าของไทยไม่ค่อยมีนะครับ ที่ห้างลูลูเมืองนี้ แต่ว่าถ้าเป็นในเมืองมัสกัตอะ ของไทยจะเยอะมาก แต่ที่นี่ไม่ค่อยมีนะหมูนะ ของไทยไม่ค่อยมีนะ มีไม่เยอะไม่เหมือนห้างโน้นอะห้างลูลูในเมือง
ใน ดูไบ
เออ ไม่เหมือนดูไบดูไบเยอะมากถ้าห้างลูลูของไทย แต่ว่าดีมีข้าวเหนียวกินนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าที่เฮ็ดกินอิหยังกิน หมูอ้วนลาท่านผู้ชมก่อนเร็ว